สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูต้นไม้ใหม่ล่าสุดที่เราได้ มาสดๆร้อนๆ เจ้าต้นนี้คือเอื้องนิ่มตาข่าย เราได้มาในลักษณะนี้เลย ยังไม่ได้ปลูก เป็นไม้ติดขอน มองดูรอบๆตัวก็มีขวดน้ำเหลือค่อนข้างเยอะเราเลยตัดสินใจทำ ดี ไอ วาย กระถางแบบง่ายๆ เพื่อให้น้องอยู่ในตรงนี้ชั่วคราวไว้ก่อน ซึ่งกระถางของเราก็เอาขวดมาตัดเป็นรูปทรงแบบนี้เลย แล้วก็ใส่กาบมะพร้าว เปลือกสน แล้วก็มีดินภูเขาไฟ ออนท็อปลงไปเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับน้อง ในระยะฟื้นตัวนะ หลังจากที่น้องฟื้นตัวเรียบร้อยแล้วเราค่อยย้ายลงกระถาง จริงๆจังๆอีกรอบหนึ่ง หวังว่าเด็กแก๊งนี้คงอยู่รอดและปลอดภัยกันทุกรอบนะจ๊ะ หลังจากก่อนหน้านี้ปีที่แล้ว เฟล น้องตายเกลี้ยง รอบนี้ เดี๋ยวรอดูกันว่าเหลือกี่ต้นค่ะ